ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับช่วงที่3ของรายการสมัชชาประเทศไทยนะครับ ผมอาจารย์ทวีศักดิ์กับอาจารย์ณัฐฐานะครับกำลังคุยอยู่กับคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะครับ ในประเด็นเรื่องของการพัฒนาทางการเมืองของประเทศไทยอุดมการณ์หรืออุดมกินนะครับ เราคุยกันถึงเรื่องของการเมืองภาคประชาชนหรือการเมืองภาคพลเมืองซึ่ง เป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้สังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้การเมืองในระบบเนี่ยเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วก็หันกลับมาสู่อุดมการณ์ไม่ใช่การเมืองอุดมกินแบบทุกวันนี้นะครับ ครับ พี่ชัยวัฒน์มีข้อแนะนำยังไงที่จะ ขับเคลื่อนความเข้มแข็งของการเมือง ภาคประชาชน ในมาตรการอื่นๆนอกเหนือจากการให้ความรู้ด้วยเครือข่ายวิทยุอะไรต่ออะไรซึ่งก็ต้องใช้ความพยายามเยอะแล้วก็ภาคพลเมืองเนี่ยมันมีจุดอ่อนเรื่องสตังค์เราก็ต้องใช้ความพยายามทุกวันนี้ก็ต้องทำเหนื่อยด้วยแล้วต้องหา
ครับ
เงินมาสนับสนุนกันเองด้วยนะครับผลประโยชน์ก็ไม่ได้มีอะไรอันนี้เป็นอุดมการณ์จริงๆภาคพลเมืองเนี่ย
เรื่องเงินที่จะเข้ามาองค์กรภาคประชาชนเนี่ย ผมเคยทำที่พลังธรรมไม่สำเร็จนะ
ครับ
ในการที่ให้สมาชิกพรรคพลังธรรมตอนผมเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยจ่ายค่าบำรุงพรรค
ครับ
ค่ะ
ทำไม่สำเร็จ
อ่า
เขาบอกว่ามีแต่พรรคจ่ายให้สมาชิก
อืม
สมาชิกมีที่ไหนไปจ่ายให้พรรค
ใช่
แต่ว่าจริงๆมันต้องเป็นสมาชิกต้องจ่ายให้พรรคถูกไหมคะ
แต่พอมาดูสหภาพแรงงานเนี่ยสมาชิกสหภาพแรงงานจ่ายให้องค์กรได้เห็นไหม
ค่ะ
หรือสมาคมสมาชิกสมาคมก็จ่ายให้ได้
ค่ะ
ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราก็เลยพยายามว่าสมาชิกของสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยเรากำลังบอกว่าต้องเข้าสู่การจ่ายค่าบำรุง
อืม
นะฮะโดยสมาชิกจะมี2ประเภทประเภทสมทบกับประเภทสามัญนะฮะแล้วก็ว่ากันไปก็คิดว่าจะทำตรงนี้ แล้วก็เมื่อมีการเดินให้ความรู้สร้างความเข้าใจแล้วเราต้องสร้างกิจกรรมเพื่ออีก
อืม
ให้มีกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
ค่ะ
อย่างกรณีคอนเสิร์ตเนี่ยมีบางคนตั้งข้อสังเกตกับผมว่าเอ๊ะทำไมไปทำให้มันยุ่งยากจะตัดคอนเสิร์ตก่อนอะไรจัดตีกอล์ฟเลยได้เงินก็ไม่น้อยเท่าคอนเสิร์ตกว่าคอนเสิร์ตหรอก
อืมอืม
ไปทำยุ่งทำไมตีกอล์ฟง่ายกว่า การจัดคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือการสร้างกิจกรรมเพื่อให้คนได้ร่วมกิจกรรมไง
ครับ
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ
คนจะเยอะเยอะกว่าค่ะ
กอล์ฟก็จะมีคนกลุ่มนิดเดียวใช่ไหม มันก็จะเป็นอย่างนั้นแล้ว ก็สิ่งที่แสดงบนคอนเสิร์ตเที่ยวนี้มันจะมีนัยยะสำคัญเพราะว่ามันประมวลเรื่องตั้งแต่ นู่นเนี่ยกรุงศรีอยุธยาแตก
ค่ะ
มาจนถึง
อ๋อไม่ตกลงไม่ใช่ฟังดนตรีอย่างเดียวนะครับ
ไม่ใช่ฮะ
เป็นคอนเสิร์ตที่มีเรื่องราวนำเสนอด้วยนะฮะ
ครับก่อนดนตรีจะเล่นนี่ต้องประมวลเหตุการณ์เมืองไทยเลยตุ้ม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 เป็น
อืม
VTR เนี่ยนะ ตั้งแต่กรุงศรีแตกแล้วก็เกิดพระเจ้าตากสินบางระจันยังไงมาจนถึง2475เปลี่ยนแปลงการปกครอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการแหล่โดยศิลปิน แห่งชาติหรือศิลปินพื้นบ้านของโคราชเนี่ยคุณคำปั่นเนี่ยจะแหล่ตั้งแต่2475จนถึง14ตุลา
อืม
โอ้โห
อืม
ท่านผู้ชมต้องอย่าพลาดนะครับ
แล้วถึงดนตรีนึงจะขึ้นโดยคาราวานนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
แล้วจะมีการพูดโดย ผู้ที่รับเชิญ3ท่านที่จะพูดผสมกับดนตรีเนี่ยเป็นพล็อตเรื่องหมดเลย
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการหาเงินมาสนับสนุนการดำเนินงาน
ครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้แล้วสร้างความตื่นตัว
เป็นให้ความรู้ด้วย ค่ะ ค่ะ
สร้างความตระหนักถึงปัญหาของประเทศชาติบ้านเมืองนะ
อุ๊ยแต่ว่าถ้าเราจะทำกิจกรรมในระยะยาวเนี่ยเราไม่ต้องจัดคอนเสิร์ตทุกเดือนทุกเดือนเหรอคะเพื่อที่จะได้ตังค์มาพอที่เราจะดำเนินงานอย่างนี้
อืม
คงไม่นะฮะวันนี้คิดแล้วก็ศิลปินที่มาร่วมเนี่ยนะเราก็เอาศิลปินซึ่งเคยร่วมต่อสู้กันมาเนี่ย
ค่ะ
ให้ทุกคนมีกิจกรรมร่วมกันแล้วหลังจากนี้สบายเนี่ยเราก็จะไปเดินหัวเมืองละ
อ๋อค่ะ
หัวเมืองนี่ก็คิดว่าในรอบปีนี้ก็จะเอาภาคเหนือสักครั้งหนึ่งอีสานครั้งหนึ่งใต้ครั้งหนึ่งแต่หัวเมืองนี่เราไม่เอาคาราวานแล้วเราจะเอาสุนทราภรณ์
อืม ค่ะ
<laughs> เพราะสุนทราภรณ์เนี่ย
อ๋อ
เรามองในแง่ของวัฒนธรรมไง นะฮะเอาสุนทราภรณ์เป็นหัวหอกในการทะลวงเข้าไปถึงใจถึงแฟนสุนทราภรณ์แล้วจะดึงแฟนสุนทราภรณ์มาเข้าใจเรื่องการเมืองเข้าใจปัญหาประเทศชาติบ้านเมือง
ค่ะ
เอ๊ะแฟนสุนทราภรณ์นี่น่าจะอายุมากพอสมควรนะ
ใช่คนชั้นกลาง
อ๋อแล้วคนรุ่นใหม่ล่ะครับ
50ขึ้นไปหรือเปล่า
ก็ที่ชุมนุมกันก็50ขึ้นทั้งนั้นนะ คนรุ่นใหม่นี่ก็คิดว่าคงจะต้อง ออกแบบกิจกรรมย่อยอีกทีหนึ่งเท่าที่ผมเล็งดูเนี่ยผมถ้ามีการสนับสนุนพอผมอยากจะทำโครงการ
ครับ
นักศึกษาอาชีวะ
เป็นยังไงคะที่มาตีกัน
จะมาฝึกแม่ไม้มวยไทย
อ๋อ <laughs> น่าจะเป็นที่น่าสนใจ
ใช้วัฒนธรรมนำหน้ากันระหว่างฝึกแม่ไม้มวยไทย ให้คุณครูสอนแม่ไม้มวยไทยซึ่งว่าการสอนแม่ไม้มวยไทยนี่3 เดือนก็จะต้องขอเขาเป็นสัก4 เดือนอีกเดือนหนึ่งเนี่ยสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องบ้านเมืองเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อืม
ฉะนั้นเราพยายามเอากิจกรรมวัฒนธรรมนำหน้าแล้วก็ความรู้ความเข้าใจการเมืองก็ประกบตาม
เพื่อให้ครอบคลุมทุกกลุ่มอายุใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วจริงๆเนี่ยโครงการแม่ไม้มวยไทยเนี่ยผมไปปิ๊งเพราะว่าผมตอนผมถูกออกหมายจับเนี่ยผมไปหลบที่ค่ายมวย
ค่ะ อ๋อค่ะ
<laughs> ค่ายมวยแล้ว เขาก็มีนักมวยต่างชาติมาฝึก
ค่ะ
นะแล้วก็เลยพอไปดูสารตะทั้งหมดแล้วนี่จริงๆแม่ไม้มวยไทยนี่น่าฝึกมากกว่าเทควันโดอีก
ค่ะ
อืม
นะ จุดตายมีหมดจุดให้สลบมีหมด
ค่ะ
จุดเอาแค่สั่งสอนมีหมดนะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ทำเพื่อเป็นศิลปะป้องกันตัว
ค่ะ
ครับ
ในเมื่อนักเรียนอาชีวะเนี่ยท่านมีพลังมากเนี่ยท่านชอบแสดงพลังระหว่างกันเองทำไมไม่ผ่านการฝึกแม่ไม้มวยไทยใช่ไหม
อืม ค่ะ
สมัย 14 ตุลาผมจำได้ว่านักเรียนอาชีวะเนี่ยมีบทบาทสำคัญเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นหน่วยเขาเรียกอะไรหน่วยฟันเฟือง
กองหน้า
ทำหน้าที่ดูแลมวลชนอะไรต่ออะไร
ใช่ ใช่
เพราะถ้ารื้อฟื้นให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาได้แสดงบทบาทที่ถูกต้องนะ
ฮะ
เขาก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วพอฝึกแม่ไม้มวยไทยเดี๋ยวนี้นะมันออก
ค่ะ
อืม
cer ได้นะ cer แปลว่า
อ๋ออ๋อใบรับรอง
ใบ รับรองนะ
อืม
certificate ค่ะ
พอถ้าใครได้ cer ไปที่ยุโรปเนี่ยเดือนหนึ่งท่านมีรายได้อย่างน้อย
ค่ะ
4-5 หมื่นทุกเดือนนะ
ผู้หญิงก็ฝึกได้ใช่ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวไปฝึกบ้าง
นะผมก็มองออกแบบไว้นะเอากลุ่มอาชีวะคิดยังไงตอนนี้กลุ่มอื่นนี่นะผมคิดว่ามันจะต้องใช้เรื่องของวัฒนธรรม
อืม ค่ะ
อย่างเช่นโรงเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย
ครับ
คุณสี่เหลี่ยมทำไว้ดี คุณสี่เหลี่ยมนี่ประกวดร้องเพลงนะ
ค่ะ
ได้ดูไหมรายการคุณสี่เหลี่ยม คุณสี่เหลี่ยมนี่ดังมาก
ค่ะ
รายการชิงช้าสวรรค์
อ๋อ
อืม
ประกวดเป็นโรงเรียนโรงเรียนเลยแล้วให้รางวัลในชิงรางวัลจากสมเด็จพระเทพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เพลงของคุณสุเรียมเนี่ยเป็นเพลงลูกทุ่งเป็นอะไรผมอยากจะเอาเพลงเพื่อบ้านเมือง
อืม
อืม
เพลงของแผ่นดินประกวดกัน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วผมคิดว่าไอ้ตรงนั้นก็จะทำให้เกิดการตื่นตัวของนักเรียนต่างๆนานาที่จะ ถูกหล่อหลอมมาคิดถึงการที่จะเป็นประชาชนฐานะเจ้าของหน้าที่ปไตยต่อไปอย่างไร
อืม
ค่ะ
แต่สิ่งสุดท้ายที่จะต้องหล่อหลอมร่วมกันตั้งแต่อนุบาลก็คือ กิจกรรม วินัยจราจรนะ
ค่ะ
อืม
วินัยจราจรเนี่ยจะทำให้คนไทยมีวินัย
มันทุกวันเลยนะคะเราต้อง
อืม
ทุกวันเลย
มาเจอกับถนนนี่แหละ
ผมไปพูดกับคนภูเก็ตสงสัยภูเก็ตจะเอาผมว่าภูเก็ต คุณวันนี้นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย ทำไมคุณไม่พยายามทำกิจกรรมฝึกให้คน ภูเก็ตมีวินัยจราจรแล้วประกาศต่อชาวโลกเลยว่าภูเก็ตเนี่ย
อืม
จะเป็นจังหวัดเดียวในเมืองไทยที่เคารพกฎจราจร
อืม
มากที่สุดภายในกี่ปีข้างหน้า
อืม
ฉะนั้นใครมาท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ย คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการละเมิดกฎจราจรเลย
ค่ะ อืม
อืม
เห็นไหมมันก็จะเข้าท่าไหม
ค่ะ ค่ะ
หลังจากวินัยจราจรแล้วก็จะไปเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรก็ว่ากัน
อืม
ครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้นะมันจะเกิดขึ้นได้โดยภาคประชาชนนำร่อง
ค่ะซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของการมานั่งฟังเลคเชอร์เกี่ยวกับการเมืองอย่างเคร่งเครียดอะไรอย่างนั้น
ไม่ต้องเลย
อืม
ไม่ต้องเลยแล้วระหว่างเราร่วมกิจกรรมไปจะใส่กันเป็นจุดๆก็ว่าไปดิ
เลยนะคะ
ทำได้ทั้งนั้นจากหัวหมู่ทะลวงฟัน
เรียนรู้จากที่ได้ปฏิบัติจริงนะ
ค่ะ
แล้วก็ฝึกตัวเอง
ฮะ
แล้วค่อยๆหล่อหลอมมาเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองนะ
ใช่ ใช่
อันนี้มันจะอยู่ยืนยาวเลยนะ
ใช่
ครับ
มี
ดีกว่าหาวิทยากร
ค่ะ
มานั่งสอนกัน
สอนเดี๋ยวหลับอีกเบื่ออีกเดี๋ยววัยรุ่นวัยโจเขาก็ไม่อยากฟัง
ครับ ครับ
นี่ที่ผมพูดมาทั้งหมดกิจกรรมนี่ผมว่าสมัชชาทำ5 ปีทำไม่หมด
อ่าแล้วไม่ทราบว่าของประเทศอื่นนะคะมีประสบการณ์หรือว่าบทเรียนจากประเทศอื่นไหมคะว่าภาคประชาชนของประเทศอื่นเขาทำอะไรกันบ้างคะมันจะคล้ายๆแบบเดียวกับที่สมัชชาประชาชนทำไหมคะ
ผมเคยไปดูงานทางการเมืองเนี่ย ที่เยอรมันเนี่ยผมก็ติดใจเยอรมันไม่น้อยเยอรมันเขามี ฝันร้ายตอนยุคฮิตเลอร์
อ่าค่ะ
แล้วเขาไม่อยากให้เยอรมันการเมืองต้องกลับไปย้อนรอยเขาถึงให้ความสำคัญในเรื่องการฉีดวัคซีนทางความคิดมาก
ค่ะ
นะแล้วก็ทางเยอรมันก็มีถึงขั้นดูงานการเมืองนะ
ค่ะ
อืม
ดูงานการเมือง
ดูงานการเมืองแปลว่าเมื่อเราไปเบอร์ลินเนี่ย จุดไหนมันมีประวัติศาสตร์เบอร์ลินก็จะมีการพาดูแล้วก็จะบรรยายแล้วไอ้จุดนี้วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นในทางการเมือง
ค่ะ
อืม
ถ้าประเทศไทยเราก็ต้องไปจัดที่ถนนราชดำเนิน
อ่าค่ะแต่เราสามารถจัดต่างจังหวัดก็ได้ใช่ไหมคะมีตั้งหลายที่ที่ว่ามันมีประวัติศาสตร์เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้ามาที่กรุงเทพ
ได้ ได้ ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วการเมืองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรา
ใช่แต่ว่าบ้านเมืองเราเนี่ยที่เรามีปัญหาจุดอ่อนการเมืองก็เพราะว่าเราการเมืองออกจากทุกกิจกรรมหมดเลยไง
ค่ะ
เวลามหาวิทยาลัยอบรมพัฒนา